สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้ เครื่องซักผ้า electrolux นะครับฟาน่า อาการนะครับเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ผมจัดการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มา ถ่ายให้ชมนะครับอ่า หลักการซ่อมนะครับ ก็เปิดไม่ติดเนาะ บอร์ดเสียนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะ เปิดมาเปิดมา สตาร์ทได้กดปุ่มได้นะครับ นี่ ครับ ว้า <laughs> ตรงปลั๊กพอดีเลย แม่นจัด แล้วก็ ก็ ซ่อมโดยการ แปลงบอร์ดภาคจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ภาคจ่ายไฟเสียนะครับ ระเบิดไปเลยนะครับ ไอ ซี ระเบิดไปเลยนะครับ ใช้การซ่อมโดยการแปลงนะครับ การซ่อมก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม กรณีนะครับ ก็คือ เปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับ เป็นมือหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างแพงนะครับ แพงมาก นะครับ ไม่ต่ำกว่า สี่พัน นะครับ มือสองนะครับ ก็ยังอยู่ใน หลักพันอยู่นะครับ แล้วก็ต้องไป ไปหาของด้วยนะครับ ก็ซ่อมโดยการเปลี่ยนอะไหล่ตัวที่มันเสียไปนะครับ ซึ่งอะไหล่บางตัว มันไม่มีขายนะครับ ต้องสั่งจากต่างประเทศนะครับ ต้องรอหลายวันถ้าไม่มีสเปรย์ ไว้นะครับ แล้วก็อีก อย่างหนึ่งนะครับก็คือแปลง นะครับ เป็นกล่องตัวนี้นะครับ เป็นตัวสำเร็จนะครับ ผม จะทำไว้เป็นตัวสำเร็จเลยนะครับ ก็คือเป็นกล่องแปลงนะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟ บวกกับไฟลบนะครับ ซึ่งค่าต่างกันด้วยนะครับ ตัวบอร์ดเมนบอร์ดของ electrolux นะครับ ใช้วิธีการ แปลง เอานะครับโอเค stop ก่อนนะครับ เครื่องจ่าย น้ำเข้านะครับ ซิดประตูก็ทำงานได้ ล็อกได้นะครับ ชึบ เปิดปิดได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดการแปลงนะครับ ผมยังไม่ได้ ลงรายละเอียดให้นะครับว่า ต้องต่อสายไหนตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะ มีคลิป ตัวแปลงตัวนี้มา ให้เห็นบ่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตัว electrolux นี่จะเสีย ภาคจ่ายไฟค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่เฉพาะรุ่นนี้นะครับ ตัวแปลงเนี่ยผมแปลงทุกรุ่นเลย นะภาคจ่ายไฟ เพราะว่าส่วนใหญ่เครื่องซักผ้าส่วนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเสียไปที่ ภาคจ่ายไฟเหมือนกันนะครับ ซัมซุง แต่ แอล จี แปลงไม่ได้นะ วงจรเขา อันนี้มากนะครับ แอล จี ยังไม่ได้แปลงไม่เคยแปลงนะครับไอตัว Samsung ก็เคยแปลง แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ตัว electrolux นะครับสำหรับฝาหน้าเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ โอเคถ่ายให้ชมกันนะครับว่า แปลงได้นะครับแปลงได้ ส่วนหลักการแปลงหลักอะไรนะครับก็รอติดตามชม กันต่อไปนะครับ